กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคนอ่านข่าวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาพร้อมกับข่าวเผยมาตรการเยียวยา 8 กลุ่มนะคะ ชี้ให้เห็นชัดๆ ช่วยเหลือครอบคลุมนะคะ คนไทยทุกคนเลยนะ ใครอยู่กลุ่มไหนบ้างนะคะ รัฐกำลังช่วยเหลือคุณด้านไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันเลยค่ะวันที่ 16 พฤษภาคม 63 ศูนย์บริการสถานการณ์โควิด -19 แหล่งสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันโดยนายละวรแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลัง และผู้ช่วยสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กระทรวงการคลังนะคะ กล่าวถึงมาตรการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งนโยบายหลักของรัฐบาลคือช่วยเหลือเยียวยาทุกกลุ่มนะคะ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ สำหรับมาตรการช่วยเหลือคนไทย 66 ล้านนะคะ แบ่งเป็นทั้งหมด 8 กลุ่มนะคะ ดังต่อไปนี้นะคะ กลุ่มที่ 1 นะคะ ได้แก่แรงงานนะคะ แรงงานในระบบ 11 ล้านคน หน่วยงานที่ดูแลคือกระทรวงแรงงาน มาตรการเยียวยาได้แก่การรับเงินชดเชยประกันการว่างงานนะคะ กลุ่มที่ 2 ได้แก่แรงงานอิสระ 16 ล้านคนนะคะ หน่วยงานที่ดูแลคือกระทรวงการคลัง มาตรการเยียวยาได้แก่เราไม่ทิ้งกัน เงินเยียวยา 5,000 บาทจำนวน 3 เดือน ข้อมูลณวันที่ 16 พฤษภาคม 63 นะคะ ที่มีผู้ผ่านเกณฑ์แล้วประมาณ 15 ล้านคนนะคะ กลุ่มที่ 3 นะคะ กลุ่มที่ 3 เกษตรกร 10 ล้านคนนะคะ หน่วยงานที่ดูแลคือกระทรวงเกษตร มาตรการเยียวยา 5,000 บาทต่อครัวเรือนนะคะ จำนวน 3 เดือน เริ่มแจกไปแล้วตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 63 กลุ่มที่ 4 เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานรัฐ 3 ล้านคน หน่วยงานที่ดูแลคือรัฐบาลดูแลด้วยการไม่มีการลดวันทำงานหรือลดเงินเดือน ยังคงดูแลเรื่องเงินเดือนครบตลอดนะคะ มาดูกลุ่มที่ 5 นะคะ กลุ่มเปราะบางได้แก่เด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ คนพิการ 13 ล้านคน หน่วยงานที่ดูแลก็คือกระทรวงการพัฒนาสังคมและสวัสดิการมนุษย์อยู่ในระหว่างการพิจารณาให้ความช่วยเหลือนะคะสำหรับกลุ่มที่5นะคะกลุ่มที่6กลุ่มผู้มีรายได้น้อยคือกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยหลักเกณฑ์ของรัฐบาลคือการช่วยเหลือต้องไม่ซ้ำซ้อนฉะนั้นเมื่อนำผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 14.6 ล้านคนหักลบการช่วยเหลือเยียวยาจากมาตรการอื่นไปแล้วจะเหลือผู้ที่ยังไม่มีมาตรการใดๆเข้าไปถึงจำนวน 2.4 ล้านคนหน่วยงานที่ดูแลคือกระทรวงการคลังซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาช่วยเหลือ กลุ่มที่7กลุ่มคนลงทะเบียนไม่สำเร็จ 1.7 ล้านคนหน่วยงานที่ดูแลคือกระทรวงการคลังเป็นกลุ่มที่มาร้องเรียนที่กระทรวงการคลังหรือกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งตอนนี้ปิดรับแล้วแต่สัปดาห์หน้าสามารถไปแจ้งได้ที่ธนาคารของรัฐทั่วประเทศแต่ถึงแม้ท่านไม่ได้ไปร้องเรียนก็ไม่เป็นไรตอนนี้เราเจอตัวท่านแล้วเราจะดูแลท่านให้ครบทุกคน กลุ่มที่8นะคะสำหรับกลุ่มที่8กลุ่มสุดท้ายนี่ก็คือผู้ที่ได้รับผลกระทบทางสังคมกรณีฉุกเฉิน1ล้านคนนะคะหน่วยงานที่ดูแลคือกระทรวงการพัฒนาสังคมและสวัสดิการแห่งมนุษย์อยู่ระหว่างการพิจารณาในความช่วยเหลือนะคะ จากข้อมูลดังกล่าวนะคะจะเห็นได้ว่าประชาชนได้รับความช่วยเหลือครอบคลุมทั้งหมดโดยแต่ละคนจะต้องได้รับความช่วยเหลือนะคะ1มาตรการเท่านั้นนะคะ จึงอาจต้องใช้เวลาการคัดกรองความซ้ำซ้อนนะคะโดยกลุ่มที่ 1-4 ดำเนินการไปแล้วส่วนกลุ่ม 5 และ 8 กระทรวงการพัฒนาสังคมและสวัสดิการมนุษย์กำลังดำเนินการนะคะซึ่งจะมีมาตรการช่วยเหลือออกมาเร็วๆนี้ส่วนกลุ่ม 6 7 กระทรวงการคลังเป็นผู้ดูแลซึ่งจะเร่งเยียวยาประชาชนเช่นกันนะคะก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ฟังผู้ชมทั้งหลายที่รับฟังรับชมข่าวสารที่คนอ่านข่าวนำมาเสนอชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้คนอ่านข่าวด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ